หกสิบบาท เป็นไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบที่ไส้แน่นที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
วันนี้ถ่ายหน้าจอเจอแต่คนบอกว่าไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบตัวใหม่ของ White Story นั้นมันดีนั้นมันเด็ด แต่ไปกี่ทีก็ไม่เคยพบไม่เคยมีไม่เคยเจอเลย ไม่เคยทานหมดตลอด เฮ้ย ไปหามาจนได้แล้วเนี่ย
อันเดียวอันสุดท้าย
พูดเลยว่าหายากมากเขาแย่งกันซื้อมากเลยเว้ย
สุดยอดไปตบตีแย่งชิงมาได้มา
ห่อนี้หกสิบบาท
หกสิบบาท
ชอบแพ็กเกจอ่ะ แพ็กเกจเขาบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊กปิ๊กน่ารัก
แกะบัตรซัมห้าเงียบ ปิ้วปิ้ว
หมาแดกหมาแดกกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะ
เว็บ
อ๋อเขามีพลาสติกห่ออีกชั้นหนึ่งไดฟูกุ abstract
อืม
ว้าว เป็นไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบที่ไส้แน่นที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
อืม
อือหื อ ต้องอย่างนี้
แป้งเหนียวนุ่มไส้คุณภาพหอมพิสตาชิโอมาก ช็อกโกแลตเคี้ยวกรุบกรับเป็นดาร์กช็อกโกแลต
รู้แล้วทำไมหกสิบบาท
คุ้ม
คือไส้ข้างในมันจุกจริงๆ
คุ้มจริงๆ ไม่ได้อวยแต่มันดีจริง
ปาไปแย่งเขาซื้อต่อ
อืมไป